สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงทิติมา แพทย์เฉพาะทางโรคภูมิแพ้ โรงพยาบาลกรุงเทพตราดค่ะ โรคภูมิแพ้เป็นโรคที่พบได้บ่อยนะคะ แล้วก็มีผลรบกวนคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเป็นอย่างมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนที่มีปัญหาโรคภูมิแพ้จมูกอักเสบเรื้อรังนะคะทำให้หายใจไม่สะดวก แล้วก็นอนหลับไม่สนิทค่ะ ตื่นเช้ามาก็อาจจะมีอาการปวดหัวนะคะ ไม่มีสมาธิในการทำงาน หรือบางคนเนี่ยมีการเรียนที่แย่ลงนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องแพ้อาหารหลายชนิดนะคะทำให้ต้องหลีกเลี่ยงอาหารหลายอย่าง โดยที่ไม่ทราบว่าแพ้อะไร ก็ทำให้ไม่สามารถออกไปกินอาหารนอกบ้านได้ค่ะ บางคนมีปัญหาแพ้ยาหลายชนิดนะคะ แล้วก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าแพ้หรือเปล่า สุดท้ายก็ต้องหลีกเลี่ยงไปใช้ยากลุ่มที่แรงขึ้น หรือมีผลข้างเคียงที่มากขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้รับการรักษาที่ตรงตามมาตรฐานค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ยังมีความเชื่อที่ไม่ค่อยถูกต้องนักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองในโรคภูมิแพ้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยแพ้อาหารทะเลนะคะ แล้วก็ พยายามจะลองกินด้วยตัวเอง แล้วก็เกิดอันตรายมากขึ้นค่ะ หรือว่าบางคนแพ้ยาก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปทั้งกลุ่ม ซึ่งมันอาจจะมากเกินความจำเป็นนะคะ จริงๆก็มีการรักษาอีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ตรงหรือถูกต้องตามสาเหตุค่ะ ค่ะก็อยากจะแนะนำคนไข้หรือว่าผู้ป่วยโรคภูมิแพ้นะคะ ให้เข้ามาตรวจและรับการรักษาอย่างตรงจุดตรงสาเหตุนะคะ โดยที่โรงพยาบาลของเราก็มีการตรวจหาสาเหตุว่าแพ้อะไรนะคะ ทั้งการเจาะเลือด แล้วก็การสะกิดทดสอบทางผิวหนัง หรือว่าการทำ skin test ซึ่งเราจะทราบผลภายใน 20 นาทีนะคะ ที่ห้องตรวจค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราแพ้อะไรเราจะได้หลีกเลี่ยงได้อย่างถูกจุดตรงจุดนะคะ แล้วก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง อาการเราก็จะดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้บางคนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงไปแล้วก็ยังมีอาการเยอะอยู่เนี่ย ก็มีการรักษาด้วยวัคซีนภูมิแพ้นะคะ เพื่อที่จะปรับภูมิคุ้มกันของคนไข้ให้ดีขึ้น เปลี่ยนจากคนที่เคยแพ้กลายเป็นไม่แพ้ได้ค่ะ ค่ะที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราดของเรานะคะ ก็เข้าใจถึงปัญหานี้นะคะ ก็ มีการตรวจทดสอบแพ้ยาที่โรงพยาบาลของเรานะคะ โดยที่ให้คนไข้เนี่ยนำยาที่สงสัยมานะคะ แล้วก็มาพูดคุยถึงประวัตินะคะ แล้วก็ตรวจร่างกายนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการทดสอบ เพื่อยืนยันว่าตกลงคนไข้แพ้จริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าคนไข้แพ้จริงเนี่ยเราก็จะทดสอบเพื่อหายาที่จะใช้ทดแทนในอนาคตได้ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทดสอบแพ้ยานะคะเราก็จะคัดกรองความเสี่ยงของคนไข้ก่อนนะคะโดยการมาซักประวัติตรวจร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนนะคะว่าโอกาสที่ทดสอบแล้วจะมีความเสี่ยงมีอะไรได้บ้างนะคะหลังจากที่เราคัดเลือกคนไข้ได้แล้วว่าสมควรได้รับการทดสอบแพ้ยานะคะเราก็จะเตรียม มีห้องแล้วก็ทีมพยาบาลทีมแพทย์นะคะที่จะดูแลให้การช่วยเหลือในกรณีที่คนไข้มีอาการแพ้ยาได้อย่างปลอดภัยค่ะโดยขั้นตอนในการทดสอบนะคะบางคนเนี่ยอาจจำเป็นที่จะต้องทดสอบโดยการ สะกิดทางผิวหนังนะคะที่จะดูว่าปฏิกิริยาต่อยามากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อที่ต่อ step ต่อมาเนี่ยเราก็จะมีการให้ลองใช้ยาจริงนะคะอาจจะเป็นทางให้ทางเส้นเลือดหรือว่าบางคนก็เป็นการรับประทานค่ะโดยที่เราก็จะให้คนไข้รับยาทีละน้อยนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ดูไปตามลำดับขั้นค่ะถ้าคนไข้สามารถใช้ยาได้นะคะก็แสดงว่าไม่ได้แพ้ยาจริงก็จะสามารถลบหรือถอดประวัติที่เคยติดว่าแพ้ยานั้นได้ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทดสอบไปแล้วเนี่ยมีปฏิกิริยาแพ้ยาจริงเราก็จะต้องมาพูดคุยกับคนไข้นะคะเพื่อที่จะหายาทางเลือกที่จะใช้ทดแทนต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพตราด เราพร้อมดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง